ค่ะนี่นะคะเราก็เข้ามาเข้าชมนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ อันนี้ที่แรกนะคะที่เรามาถึงนะคะ ก็คือวัดมหาธาตุนะคะ
อ่าครับ เดี๋ยวเราตรงนั้น
ซ้ายมือ แม่เอาร่มไปด้วยไหม
อ่ะอันเนอะ
อันเดียวพอค่ะหลานดีกว่าค่ะ
ครับผม เอาไปไปอายายมึงใส่เองจะซื้อดอกไม้อีกเหรอ
ดอกไม้ไหว้พระค่ะ
จะว่าไป
อันนี้เป็นวัดมหาธาตุนะคะ ก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ ตอนแรกนะคะโดนัทลืมบอกขั้นตอนไปนะคะว่าโดนัทอ่ะก็คือค่าผ่านทางเข้ามานะคะ คนละสามสิบบาทนะคะ แต่พอดีว่าวันนี้เป็นช่วงวันหยุดก็เสียแค่สามสิบบาทนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เหมารถในราคาสองร้อยบาท นั่งได้สี่ท่านนะคะ เราก็นั่งรถมานะคะ ระยะเวลาในการนั่งรถก็คือหนึ่งชั่วโมงนะคะ เขาจะจอดให้ทุกๆที่นะคะ ที่เป็นสถานที่สำคัญหรือจุดสำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดเนาะ คนก็ค่อนข้างที่จะมาเที่ยวเยอะอยู่นะคะ แต่ตอนนั้นมาถึงประมาณบ่ายโมงกว่าแล้ว คนก็ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ ค่ะวัดที่สองนะคะก็คือวัดศรีสวายนะคะ จะเป็นพระปรางสามยอดนะคะ อันนี้จะไม่มีพระนะคะ พี่คนที่ขับรถนะคะ บอกว่าเอาไว้สำหรับบูชาเทพนะคะ ก็เป็นวัดเล็กๆนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์มาก บรรยากาศโดยรอบนะคะ อืมนะคะ อาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าโดนัทไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา
สวยเนาะ
ก็กำลังเดินทางไปวัดที่สามนะคะ นะคะ ก็จะนั่งรถนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ
พี่คะเดี๋ยวนี้มันมีที่ให้ช้างอ่ะให้อาหารช้างไหม
ไม่มีครับจะมีช่วงงาน งาน ที่ผ่านมาที่จะไป
อ๋อไม่ให้มีแล้วใช่ไหมคะ
มาก็โบราณวันที่สิบมกราก็จะมีวันพ่อขุน
สมัยก่อนนะคะ โดนัทจำได้ว่าจะมีการให้อาหารช้างนะคะ แต่พี่เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ ไม่มีการให้อาหารช้างแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ไม่มีช้างให้กินแล้วนะคะ
คนขี่จักรยาน
ตามทางนะคะก็จะผ่านสถานที่โบราณนะคะ ค่ะวัดที่สามนะคะ ก็คือวัดสระศรีนะคะ บริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะเป็น สระนะคะ ที่เอาไว้สำหรับลอยกระทงนะคะ ในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะ ทุกคนก็จะมาลอยตามสระตรงนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของวัดสระศรีนะคะ ก็จะมาเจอนะคะ สถูปเจดีย์นะคะ ซึ่งด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นพระค่ะ สวยงามมากนะคะ ก็ออกจากวัดสระศรีมาแล้วนะคะ จะไปไหว้อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงสถานที่ที่สี่นะคะ ก็คืออนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงแล้วนะคะ ที่อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงนะคะ ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน มีปลา มีนกนะคะ ให้สามารถปล่อยค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปไหว้อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังกลับนะคะ กำลังกลับออกไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นรถนะคะ ก็ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ นิยมชมชอบจ้า ขอบคุณค่ะ
นิยมชมชอบค่ะ ฝากกด Like กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ